9 กลยุทธ์การเทรดด้วย price action สวัสดีครับ มาริน uptrend นะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอก 9 วิธีการเทรดแบบ price action แต่ว่าขอเป็นแบบคอนเซปต์ให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะ ก็การเทรดแบบ price action ก็จะ based on การดูพฤติกรรมของราคาไม่ว่าจะเป็น ราคาบนกราฟแท่งเทียน หรือว่า indicator ที่แสดงผลของพฤติกรรมราคาต่างๆ มาให้เราดูนะครับ ซึ่งการเทรดเนี่ยก็มันจะมีหลายรูปแบบมีเยอะมากๆเลย ซึ่ง ที่ทำคลิปนี้ออกมาเนี่ย เพื่อที่หลายๆ คนอาจจะได้แบบ be clear กับ การเทรดของตัวเองมากขึ้น จะได้ specific หรือว่าหาท่าที่ตัวเองถนัดได้ง่ายขึ้น จะได้รู้ว่าการเทรดแบบ style price action เนี่ย มันน่าจะมีแบบไหนบ้าง แบบมีท่าอะไรบ้าง เอออย่างนี้ดีกว่า มีท่าอะไรบ้าง แล้วเราจะชอบท่าไหน จะเลือกท่าไหนที่เอาไปฝึกฝนจนเกิดความชำนาญมากขึ้นก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จะดีด้วยสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะเทรดแบบอะไรดีเนาะ คือไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างไง ไม่รู้ว่ามีอะไรที่ต้องรู้บ้าง ก็วันนี้จะมาขอแชร์ 9 กลยุทธ์การเทรดแบบ price action นะครับ เริ่มกันเลยแบบที่ 1 ก็เรียกว่าtrap นะครับ แบบที่ 1 เราเรียกว่า trap หรือ fakeout นะครับ fake out นะครับ trap หรือ fakeout trap เนี่ยก็แปลว่ากับดักใช่ไหมครับ fakeout ก็คือสิ่งเดียวกันนั่นเอง หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าspike หรือว่าเรียกว่าอะไรนะ จกใช่ปะ <laughs> จกตาเบรกจกตาอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆ ที่บริเวณที่เป็นarea of value นะครับ area of value หรือบริเวณซื้อขายสำคัญต่างๆ อย่างเช่น บริเวณแนวรับแนวต้าน บริเวณ supply demand zone หรือว่าบริเวณที่เป็น stop hunt หรือกรอบ trend line หรือว่าพวก structure ของตลาดต่างๆ นะครับ ลักษณะของการ fake out เนี่ยยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆเลยก็คือ สมมุติว่าอันนี้เป็นแนวต้านใช่ไหม เป็นโซนแนวต้านอยู่ ราคาเคย ไม่ผ่านตรงนี้มาก่อน แล้วก็ ทิ้งลงไป ตึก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 แล้วราคาก็วิ่งกลับขึ้นมาตรงนี้อีกทีนึงนะครับ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ แน่นอนว่าบางทีมันอาจจะทำลักษณะของเทรนขาขึ้นมาใช่ไหมครับ แบบนี้ลักษณะของเทรนขาขึ้น เทรนขาขึ้น บางคนก็จะไปตีแล้วว่าตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ดอกจันนิดนึง เวลาเราเห็นเทรนอะเรากระเถิบขึ้นไปดูอีก time frame หนึ่งที่ใหญ่กว่าที่เราดูก่อนนะ ว่าทางซ้ายมืออะมันจะไปชนอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าราคาเป็นเทรนขาขึ้นก็จะเทรดตามเทรนไปอย่างเดียวเลย เราต้องดูพื้นดู ceiling ดู floor ด้วยนะครับ ทีนี้ตรงเนี้ย แน่นอนว่ามันก็จะมีคนที่ซื้อตามเทรนขาขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ซื้อตามเทรนขาขึ้นเยอะเลย แล้วมันเป็นจุดที่ 3 ด้วย 1 2 3ก็จะเป็นจุดที่มันมีจุดอ้างอิง 1 กับ 2 แล้ว เพราะฉะนั้นจุดที่3เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างมั่นใจใช่ไหมครับสำหรับมั่นใจว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นแน่ๆละ ทีเนี้ยคนก็จะรอซื้อกันเยอะนะครับ ทีนี้ตรงเนี้ยมันก็จะมีคนที่รอขายตรงแนวต้านด้วยเช่นกันนะครับ seller เนี่ยก็จะมารอตรงบริเวณแนวต้านตรงนี้และ ส่วนแรงซื้อเนี่ยก็มีเหมือนกัน เพราะมันก็จะมีกลุ่มคนที่คิดว่าราคาเนี่ยน่าจะเบรกไปใช่ไหมครับ น่าจะเบรกไป ทีนี้เหตุการณ์มันก็จะเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าบางทีเนาะราคาเนี่ยมันกลายเป็นแท่งเขียวขึ้นไปใช่ป่ะ กลายเป็นแท่งเขียวขึ้นไป กลายเป็นแท่งเขียวขึ้นไป สีเขียวอยู่ไหน กลายเป็นแท่งเขียวขึ้นไป แล้วก็ยังไม่จบแท่งเลย ราคาก็ปิดกลับลงมา เปลี่ยนสีก่อน ปิดรูดลงมากลายเป็นไส้ยาวอย่างนี้เลย อ้าว เหลือแค่นี้เองนะครับ ลักษณะนี้แหละเราเรียกว่า fakeout แล้วมันเกิดขึ้นทำไมเนี่ย มันก็เพื่อที่จะกิน stop loss ของรายย่อยเฉยๆนะครับ มันเรียกว่า manipulation หรือว่าการ fakeout ก็คือ break หลอกนั่นแหละ เหมือนกับแบบ false breakout อันนี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยมันก็เหมือนกับล่อลวงให้ ฝั่งซื้อเนี่ยซื้อกันขึ้นไปก่อน ซื้อกันขึ้นไปปุ๊บเขาก็ขายเทขายใส่หน้าลงมาเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการสังเกตได้หลายประเภทมากๆเลย อย่างเช่นการดูแท่งเทียนใช่ไหมครับ อย่างเช่นแท่งเทียนที่รูดไส้ยาวลงมา หรือแท่งเทียนที่ขึ้นไปซะสูงเลย แต่อีกแท่งหนึ่งแบบปิดกลับลงมาอยู่ใต้แนวต้าน หรือว่าลักษณะของการที่มันทำท่าแบบเหมือนจะเบรกอะพุ่งออกไปเลยแล้วก็แบบรีบรูดกลับมาเลยภายในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราอย่าไปยึดติดกับเรื่องของแท่งเทียนมั่ง บางทีมันอาจจะรูดไส้ลงมา บางทีมันอาจจะเป็นอีกแท่งหนึ่งบางทีมันอาจจะขึ้นไปยืนอีก 2 แท่ง แต่ว่าดูรวมแล้วกลายเป็นว่าเป็นไส้ของ time frame daily นะครับ เอาเรื่องนี้ไปบวกกับเรื่องของ multiple time frame แล้วก็เข้าใจแท่งเทียนใน mindset ของ multiple time frame นะครับ อันนี้เป็นกลยุทธ์แบบที่ 1 ในการเทรดก็คือการเทรดแบบ trap หรือ fake out นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบเทรดแบบ fake out ก็ไปรอดูตรงแถวๆพวก บริเวณแนวรับแนวต้านใช่ไหมเพราะราคามันจะเบรกเนี่ยมันต้องเบรกแนวรับแนวต้านถูกไหม เราก็ไปรอดูว่ารอบไหนมันจะมีแบบทำท่าเหมือนเบรกหลอกนะครับ อันนี้คือ fake out แบบที่ 2 เราเรียกว่า break and retest นะครับ break and retest อันนี้บอกเลยว่าเป็นท่าที่ชอบมากนะครับ มารินชอบเทรดท่านี้มากที่สุดก็คือ break and retest นะครับเวลาราคามันเบรกสมมุติว่ามันเบรกได้จริงๆแล้วใช่ไหมราคาเนี่ยเบรกแนวต้าน มันเบรกแนวต้านได้ ตู้มขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่มันเองก็จะรอราคามันกลับมา retest ตรงเนี้ยอันนี้คอนเซปต์นี้น่าจะเข้าใจง่ายเนาะก็คือเบรกแล้วก็กลับมา retest แล้วเราก็จะเข้าออเดอร์ แล้วก็ปล่อยให้ราคามันวิ่งไปนะครับอ่ะ แบบเนี้ยใครก็สอนได้ใช่ปะ break retest งั้นให้ add up ไปแล้วกันว่า break กับ break and retest เนี่ย ถ้าจะให้ดีขึ้นนะครับ ถ้าจะให้มีความเป็นไปได้ หรือมีโอกาสที่จะ win สูงขึ้นเนี่ย ข้อ 1 เราดูเทรนด์นะครับ เบรกไปในทิศทางเดียวกับเทรนด์หลักเนี่ย มันค่อนข้างจะมีโอกาสมากกว่านะครับ อย่างที่ 2 หาบริเวณที่เป็น structure นะครับ structure ก็คือบริเวณกรอบโครงสร้างราคา อย่างเช่นกรอบ trend line ของมาเรียนเทรดใน time frame 4 ชั่วโมงใช่ไหม ก็จะดูกรอบของ time frame daily อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปดูแบบกรอบใหญ่อีกทีนึงว่าเอ้ยมันเป็นเทรนขาขึ้นหลักด้วย แล้วก็กำลังจะเบรกขึ้นด้วยเออแล้วมันย่อลงมา retest ลง ก็แสดงว่าอาจจะมีย่อให้เข้าซื้อนะครับ แล้วก็อันที่ 3 อาจจะเป็นการดู confirmation นะครับ confirmation อย่างเช่นตรงเนี้ยที่เราจะเข้า buy เนี่ยอาจจะมีแท่งเทียนกลับตัวมีแท่งเทียนกลับตัว มันมีหลายแบบนะครับ ไปดูเรื่องแท่งเทียนกลับตัวนะ หรือว่าอาจจะมีรูปแบบกลับตัวเกิดขึ้นก็ได้ เช่น ตรงเนี้ยใน time frame เล็กๆอ่ะมีการเกิดแบบdouble bottom ควบด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เราไปเกิดตรงนี้พอดีเลย เป็น pattern ที่อยู่ใน pattern อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจริงๆการที่มาเรียนเทรดมีแค่นี้เลยจริงๆ break retest ก็คือดูโครงสร้างหลักดูเทรนแล้วก็ดูแบบ confirmation นิดนึง แล้วก็เข้าเทรด <laughs> คิดแค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็บางช่วงก็ win บ้าง บางช่วงก็ lose บ้าง แต่ว่าช่วงที่มัน win เราก็อาศัยว่าเราไปทางเดียวกับเทรนมันก็เลยเป็นกำไรก้อนใหญ่กลับมากลบ loss ที่เคยแบบขาดทุนไปได้นะครับแบบที่3นะครับ แบบที่ 3 เราเรียกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พูดไปด้วยเขียนไปด้วยไม่ได้ เขียนยาก <laughs> อันนี้เราเรียกว่า exhaustion นะครับ exhaustion exhausted นะครับฉันเหมือนครูสอนภาษาอังกฤษ อันนี้เรียกว่า exhaustion นะครับ แปลว่าหมดแรงเหนื่อยนะครับ หมดแรงเหนื่อย ก็เป็นอาการที่ราคาเนี่ยเริ่มไปไม่ไหวแล้วนะครับ อย่างเช่นราคาเรามีกรอบ trend line อยู่ใช่ไหม แล้วก็ราคาวิ่งเป็นเทรนขาลงราคาวิ่งเป็นเทรนขาลง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> ขอวาดให้มันกะก่อนกะระยะก่อน ราคาก็เป็นเทรนขาลงมาใช่ไหม ตรงนี้เป็นแนวรับถูกเบรกแล้วกลายเป็นแนวต้าน แนวรับถูกเบรกกลายเป็นแนวต้าน ทีนี้เวลาเราจะดู exhaustion ของราคานะครับ เวลาเราดูว่าราคามันจะเหนื่อย มันจะหมดแรงซื้อหรือยัง มันจะพร้อมจะกลับตัวหรือยัง เราจะรอดูว่าอาการตอนที่มันมาถึงบริเวณคาดการณ์ของเราอ่ะ มันมาด้วยท่าไหน บางทีเนี่ยราคาเนี่ยเริ่มดึงลงไปก่อนใช่ไหมเคยเห็นว่าบางทีราคาแบบยังไม่ทันถึงแล้วบางคนไปรีบโดดเข้า sell มันก็วิ่งพุ่งกลับขึ้นมาอีกใช่ป่ะ คิดว่าจะตกรถไง หรือบางคนเขาเรียกว่าอะไร ใจร้อน <laughs> มาถึงปุ๊บเข้าเลยราคายังไม่หมดแรงเลยมันไปต่ออีก แล้วก็ไปอีกลูกนึงถึงจะลงมาโดน stop loss ไปซะก่อนแล้วนะครับอ่ะเราก็ต้องอาจจะรอดูให้ราคามันเริ่มแสดงอาการ exhaust ก่อนนะครับ exhausted อ่ะเริ่มหมดแรงมันจะแสดงผ่านทางอะไรบ้าง แน่นอนอย่างแรกเลยก็คือตัวราคาเองนั่นแหละ มันอาจจะเริ่มแบบไปไม่ถึงแล้วก็ลงมา พยายามขึ้นไปอีกทำ high ได้ไม่ไกล เริ่มเกิด pattern เริ่มเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าบางทีเราการที่ราคามันเริ่มแบบเริ่มมีเอาหายไปไหน เริ่มมีการแบบดึงลงอ่ะไปถึงปุ๊บเริ่มดึงลง ไปไม่ผ่านไปไม่ไหวแล้วเริ่มมันจะเริ่มเกิด pattern อะไรให้เราเห็นนั่นแหละนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะใช้การดูOscillator ข้างล่างควบคู่ไปด้วยนะครับ อย่างเช่นการดูdivergence ใช่ไหม การดู divergence อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ยังแบบยกอยู่เลยแต่อันเนี้ยแบบเตี้ยลงแล้ว ก็ใช้ดูประกอบได้นะครับ เราก็จะเอาไว้ดูแบบท่าทางการหมดแรง อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแท่งเทียนใช่ไหมแท่งเทียนอ่ะแท่งเทียนเขียวแบบเขียวขึ้นมาเต็ม steam เลยตรงนี้ อ่ะเขียวเขียวเขียวปื๊ดขึ้นมา แล้วก็เริ่มแท่งเขียวเนี่ยเริ่มสั้นลง ขอลบนิ้วไปก่อนนะ แท่งเขียวเนี่ยเริ่มสั้นลง สั้นลง เริ่มกลายเป็น doji เริ่มมีสีแดงแซมลงมาบ้าง เริ่มแดงใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการ ถ้าเราเปิดกราฟเส้นดูเฉยๆเนี่ยราคามันจะเริ่มโค้งลงนะครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็จะมีบ้างที่ราคาแบบขึ้นไปแล้วเด้งกลับตู้มลงมาเลย ก็คือไม่ต้องไปเข้าหรอกแบบนั้นอะ่ะ เราก็หาเข้าอันที่มันเป็น structure bounce ปกติแบบนี้ดีกว่า ที่เริ่มแสดงอาการแบบหมดแรงมา หลายๆ คนก็จะเริ่มตัดสินใจเข้าตั้งแต่มันเริ่มหมดแรง หรือว่าเริ่มแบบแท่งเทียนแสดงอาการแบบ doji แรงซื้อเริ่มน้อยลง เริ่มแท่งสั้นลง เริ่มแบบมีไส้บ้าง เริ่มมีแรงขายเข้ามา เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเริ่มบางคนก็จะเริ่มเข้าซื้อขายกันแล้ว หรือว่าอาจจะดู divergence ประกอบไปด้วยนะครับ อันนี้คือการเทรดแบบ exhaustion ส่วนในฝั่ง ที่เป็นซื้อขึ้นก็คือเป็นอันเนี้ย พลิกกลับหัวกันนะครับ ก็คือ vice versa นั่นเองเนาะ กลับด้านกัน อย่างที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย3 4อย่างที่ 4 อย่างที่ 4 ก็คือลักษณะการเทรดแบบ breakout นะครับ breakout ก็คือการเทรดแบบ breakout นั่นเอง แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย breakout แปลว่า breakout นะครับ การเทรดแบบ breakout มันจะต่างกับ break retest break retest เนี่ยค่อนข้างจะเป็น conservative นิดนึง ก็คือรอให้ราคา break ออกไปก่อน แล้วก็จะรอให้ราคาย่อลงมาแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปก็ได้ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ย่อมาใช่ไหม แต่บางคนก็ชอบมี เทรดแบบ breakout เลยก็คือราคามาถึง อ้าว ทำไมมันเขียนไม่ติด ปากกา ช่วยด้วยปากกาเป็นอะไร การเทรดแบบ breakout นะครับแป๊บนึงนะ ขอ connect ปากกาใหม่ก่อน โอเค การเทรดแบบ breakout เนี่ย สมมุติว่าอันนี้เป็นแนวต้านใช่ไหม แนวต้านนะครับ แล้วราคาเนี่ยก็วิ่งขึ้นมา แล้วมันก็ลง แล้วมันก็ขึ้นมาอีก แน่นอนว่าเรามีจุดอ้างอิงแล้วว่าอีตรงเนี้ยคือแนวต้าน แต่ว่าเราก็ expect ว่าราคาเนี่ย เอ๊ะมันน่าจะทะลุขึ้นนะ ใช่ป่ะ ราคาเนี่ยมันน่าจะเบรกทะลุขึ้นข้างบน เราก็เลยมองเหมือนคาดการณ์ว่าราคาเนี่ยมันจะเบรกขึ้น ปากกาแบตหมด ไม่ <laughs> เป็นไรเอามือวาดไปก่อน เราก็จะมีนักเทรดที่มองว่าราคาเนี่ยมันจะเบรกขึ้นไป expect ว่าราคาเนี่ยมันจะทะลุแนวต้านขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็จะไปรอ buy กันใช่ไหมครับ ก็จะไปรอ buy กันอย่างเช่นรอ buy ตรงเนี้ยรอ buy ตรงเนี้ยเขาก็จะวางแบบ buy stop บ้าง หรือว่า รอราคาพุ่งขึ้นไปก็จะกด buy ตามขึ้นไปนะครับเพื่อ expect ว่าราคามันจะเบรกขึ้นไป ทีเนี้ยการเทรดแบบ breakout เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีความแบบ aggressive ของมันนิดนึงนะครับ ก็คือ ถ้าราคามันก็มีความเสี่ยงของมันเห็นไหมแต่ละท่ามันจะมีความเสี่ยงหมดเลยนะ ถ้าราคามันไม่ breakout มันรูดกลับลงมามันจะกลายเป็นอะไร ก็กลายเป็น fakeout เบรกหลอกใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันทะลุขึ้นไปเนี่ย breakout เนี่ยก็จะได้ไปเต็มๆเลยนะครับ ส่วนการ breakout ควรจะเทรดยังไงดีนะครับ breakout เนี่ยก็แนะนำเหมือนกันว่า breakout ไปในทิศทางเดียวกับเทรนด์หลักเนี่ยก็จะมีโอกาสค่อนข้างมากกว่าเหมือนกันนะครับ พยายามดูแบบ ราคาเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ใช่ไหมสมมติว่าราคาในภาพหลักเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แล้วราคาเนี่ยมันก็มาจ่อตรงแนวต้าน แล้วเราก็เทรด breakout ตรงนี้เป็นการ breakout ไปในทิศทางเดียวกับเทรนถูกไหมนะครับ ก็มันก็จะมีโอกาสดีขึ้นกว่าการเทรด breakout ที่สวนเทรนสมมติว่าราคามันกำลังจะเบรกอันนี้ลงมาใช่ไหมแต่เทรนมันเป็นขาขึ้นน่ะมันอาจจะเบรกไม่สำเร็จก็ได้ มันอาจจะเป็นแค่แบบการกลับลงมา retest เฉยๆ แล้วเวลาเราไปเข้า breakout เนี่ยมันก็มักจะกลายเป็นแบบเบรกหลอกแล้วก็แบบทิ้งไส้บ้างหรืออีกแท่งนึงรูดกลับขึ้นไปบ้าง แล้วก็วิ่งต่อไปตามเทรนเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเทรด breakout ให้ มีโอกาสมากขึ้นก็ดูเทรนหลักก่อน แล้วก็เทรด breakout ที่ไปในทิศทางเดียวกับเทรนนะครับ แล้วก็จะมี breakout ที่เทรดกับพวก sideway ด้วยนะ บางทีเป็น sideway แบบกรอบสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้การ breakout ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นการเทรดในสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมพักตัวใช่ป่ะ เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเจอบ่อยๆอยู่นะ สมมติว่ามันมาแบบนี้ แล้วก็พักตัวนะครับ เราก็อาจจะ expect ว่าเอ้ย ราคาเนี่ยก่อนหน้ามันเป็นเทรนขาขึ้น แล้วเทรนหลักก็เป็นเทรนขาขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมเนี้ยอาจจะเป็นการพักตัวเพื่อที่จะขึ้นไปต่อก็ได้นะ เราก็จะรอราคามันเบรกตุ้มแล้วก็แบบกระโดดเข้าซื้อตามไปตั้งแต่ตอนเนิ่นๆนะครับถ้าราคามันเบรกจริงๆ เราก็จะได้เกาะไปกับราคาเลยนะครับอันนี้คือการเทรดแบบ breakout เนาะให้เข้าใจคอนเซปต์เฉยๆว่าการเทรดแต่ละแบบมันเป็นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกแล้วก็รายละเอียดของแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างที่5นะครับ อย่างที่ 5 ก็คือการเทรดแบบ continuation breakout นะครับ ขอใช้ว่า BO แทนแล้วกันเนาะ continuation breakout ก็คือเป็นการเบรกไปต่อ ก็คือเรื่องของสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเมื่อกี้แหละนะครับ มันจะมีพวก pattern ที่เป็นการ พักตัวใช่ไหมครับ พักตัวสามเหลี่ยม พักตัวสามเหลี่ยมแบบ symmetrical triangle พักตัวแบบ สามเหลี่ยม descending triangle พักตัวแบบ สามเหลี่ยม ascending triangle พักตัวแบบอะไรอีก โอ้ มีรูปแบบเยอะเลยนะครับ ก็หลักๆก็จะมีแค่สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนี่แหละ เอ้ย นี่สิ ไปต่อ แล้วก็จะมีอะไรอีก พวกที่เป็น ใช่ไหม bullish flag แล้วก็ เราจะไม่งงใช่ไหม วาดไปวาดมา อันนั้นราคาขึ้น อันนี้ราคาลง แล้วก็พักตัวขึ้น แล้วก็ลงต่อ อันนี้คือ bearish flag นะครับ Continuation breakout เนี่ย ก็จะเหมือนกันคล้ายๆกับ breakout นั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่เรามักจะดูแบบ sideway ที่เกิดขึ้น แล้วเราก็จะไปดู time frame หลัก หรือว่าเปิดกระเถิบขึ้นไปอีก time frame นึง เพื่อดูว่า sideway ที่เราเจอเนี่ย กรอบตรงเนี้ยใน 1 ชั่วโมงเนี่ย มันเกิดขึ้นที่ไหนของ 4 ชั่วโมงแล้วนะ หรือว่ากรอบ sideway สามเหลี่ยมเนี้ยที่เกิดขึ้นใน 4 ชั่วโมงเนี่ย มันอยู่ตรงไหนของกรอบใหญ่ของ daily หรือ weekly แล้วเราจะได้พอประเมินทิศทางได้ว่า ทิศทางหลักเนี่ยมันน่าจะไปทางไหน แล้วราคาเนี่ยเพิ่งมาจากตรงไหน อย่างเช่นเพิ่งมาจากแนวรับข้างล่าง ราคาเพิ่งกลับตัวมาจาก กรอบใหญ่เป็นขาขึ้นใช่ป่ะ แล้วราคาก็วิ่งขึ้นมาแล้ว แล้วตรงนี้มีเทรนขาลงด้วย แล้วก็ มาถึงตรงนี้ แล้วก็ราคากลับขึ้นมาอีก กลับขึ้นมาอีก แล้วมันจะมีคลื่นย่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตรงเนี้ยเราไปเห็นแบบใน time frame เล็กๆอ่ะ เราก็นึกว่ามันเป็นเทรนขาลงใช่ไหม แต่พอเปิดมาดู time frame ใหญ่ปุ๊บ เฮ้ย มันเป็นเทรนขาขึ้นที่มันเพิ่งกลับตัวมาจากกรอบราคาหลักเลยนี่นา แสดงว่ามันมีโอกาสที่มันจะเบรกขึ้นไปต่อแล้วเนี่ย เราก็อาจจะรอแบบ continue breakout ตรงนี้ก็ได้นะครับ อาจจะแบบตรงนี้ไม่ได้เข้า เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะใช่ swing low ใหม่หรือเปล่า แต่ว่ามันเบรกกลับขึ้นมาแล้ว แสดงว่าโมเมนตัมเนี่ยมันเริ่มไปในทิศทางของ เทรนหลักต่อแล้ว เราก็อาจจะรอพักตัวแล้วก็มีเบรกแล้วก็ มารอ buy ตรง retest ตรงเล็กๆอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือการ เทรดแบบ continuation breakout นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะการเทรด breakout ไปต่อ เป็นการแบบพักตัวไปต่อซะส่วนใหญ่นะครับ รูปแบบที่ 6 นะครับ กลยุทธ์ที่ 6 ก็คือการเทรดแบบ triple top นะ triple tops อันนี้ก็นานๆเจอที แต่บางช่วงก็เจอบ่อย แต่ถ้าดูหลายคู่ก็จะอาจจะได้เจอบ่อยนะครับ Triple Top ก็คืออาการที่ราคาเนี่ยมันไปไม่ผ่าน 3 ครั้งแล้ว ซึ่งบางทีมันก็จะกลายเป็น Triple Top แบบนี้ก็มีนะครับ ก็คือ Head and Shoulder นั่นเองนะครับ ก็เป็นรูปแบบกลับตัวอย่างหนึ่งที่เกิดจากการที่ราคามันไปชนอะไรบางอย่างหนึ่งอย่างเช่น แนวต้านข้างบน หรือว่าบริเวณ supply zone ของอีก time frame หนึ่งแล้วราคาเนี่ยมันก็เกิดอาการไปต่อไม่ไหวแล้ว แล้วมันก็เกิดการ ถูกกดขายลงมาจากแนวต้านใช่ไหมครับ ถูกกดขายลงมาจากแนวต้าน มันก็เลยกลายเป็น pattern ต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็น triple bottom ใช่ไหม แล้วก็ inverse head and shoulder นะครับ ก็เป็น กลยุทธ์การเทรดที่ค่อนข้างจะนิยมใช้เหมือนกัน เพราะว่ามันสังเกตได้ง่ายนะครับ แล้วก็การใช้ข้อมูลจากบน time frame แบบใหญ่ๆ อย่าง 4 ชั่วโมงขึ้นไปหรือ time frame รายวันขึ้นไปเนี่ย น้ำหนักข้อมูลมันก็ค่อนข้างมากด้วยนะครับ มันก็มักจะกลายเป็นโซน swing high หรือโซน swing low ของ time frame ใหญ่ๆ ซึ่ง swing high swing low time frame ใหญ่ๆเนี่ย ถ้ามันกลับตัวแน่นอนว่ามันกลับตัวแบบเป็นอาทิตย์เลยใช่ป่ะ แสดงว่ามันจะมีเทรนด์ให้เราแบบ เราจะเล่นแบบสมมุติว่ามันกลับตัวลงอย่างเงี้ย แล้วมันกลับตัวลงจาก time frame daily เนี่ย แสดงว่าโอ้ถ้าราคาเป็นเทรนขาลงกลับตัวลงไปหรือแค่ทำแบบ1สวิงที่เป็นสวิงขาลงอะ่ะ แสดงว่าเรามองแค่ฝั่งเดียวไปอีกเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยใช่ป่ะ ราคาย่อขึ้นมาก็ขายย่อขึ้นมาก็ขายอีกได้เป็นอาทิตย์เลย มันก็จะได้ไม่เหนื่อยกับการที่ต้องมานั่งวิเคราะห์ทิศทางใหม่บ่อยๆด้วยนะครับ อันนี้คือการเทรดในลักษณะของ Triple Top นั่นเองนะครับ ก็อาจจะเจอบ้าง แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นการเทรดแบบsupply touch นะครับรูปแบบที่ 7 ก็คือรูปแบบของ supply touch อันนี้ก็จะเป็น ของคนที่ใช้แบบsupply demand zone เนาะ ก็จะเป็นการใช้ supply demand zone อย่างเช่น ราคาเนี่ยsupply มีอะไรบ้าง ก็จะมี อย่างเช่น rally ใช่ไหมครับ แล้วก็ base แล้วก็ drop แล้วก็จะมี drop base drop ประมาณนี้นะครับแล้วราคาเนี่ยบางทีมันก็ย้อนกลับขึ้นมาแล้วก็มา test ตรงโซนแบบ supply อย่างเงี้ยนะครับ เราก็แตะปุ๊บ หลายๆคนก็จะเริ่มเข้าออเดอร์แล้ว แล้วก็อาจจะวาง stop loss ไว้ตรงเหนือข้างบนโซนตรงนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการเทรดที่ หลังๆมาเหมือนจะเห็นแบบนิยมใช้กันมากเลยเนาะเรื่องของแบบsupply demand หรือว่าพวกการดู Phase ของตลาดในรูปแบบของ Richard Wyckoff ใช่ไหมครับ ที่เป็นfour stage of the market อันนี้เดี๋ยวไว้ไปทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งเนาะจะได้เข้าใจ 4 เฟสของตลาดมากขึ้นนะครับ ก็บอกไว้เลยว่าการเทรดแบบอันเนี้ยก็เหมือนมีคนตั้งชื่อไว้ว่า supply touch อันนี้แบบไปฉกของต่างประเทศมา <laughs> แล้วก็เอามาแปลแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังนี่แหละนะครับถ้าใครชอบเทรดแบบ supply demand zone อันนี้ก็จะเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งของการเทรดนะครับใกล้จะหมดแล้ว รูปแบบที่ 8 ก็คือรูปแบบของ BB Spike นะครับBB Spike อันนี้จะใช้เป็น indicator นะครับ indicator Bollinger Band นะครับ เขียนยังไง กลัวเขียนผิด Bollinger Band นั่นแหละ ที่ราคามันจะวิ่งไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีกรอบแบบ squeeze เข้าหากัน แล้วก็แบบพอราคามันดีดออกไปปุ๊บ มันก็จะ expand ออกไป <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันจะมีคนที่เทรดในลักษณะของ BB Spike ก็คือมันจะมีแบบราคาเวลามันทิ่มออกไปข้างนอกอะ่ะ บางคนอาจจะใช้เป็น envelope ก็ได้นะ บางคนใช้เป็น envelope แต่ว่าพวกนี้ก็คือเป็น moving average based indicator ทั้งหมดเลย มาจากหลักการของค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ ส่วนBB spike เนี่ย บางทีก็จะรอการแบบ spike ออกไปนอก Bollinger Band ราคาดีดออกไปนอกกรอบของค่าเฉลี่ยในช่วงนั้นๆ ที่ราคาวิ่ง มันก็มักจะเกิดการ reverse กลับมานะครับ หรือบางทีราคาลงมาที่ band ล่างใช่ไหม band ล่างปื๊ดแล้ว spike ออกไปอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็มักจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของoversold overbought อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อาจจะดูในเรื่องของแท่งเทียนกลับตัวไปด้วยก็ได้ หรืออาจจะดูdivergence ใน time frame ที่เล็กลงไปข้างในนี้ก็ได้นะครับ ข้างในอาจจะมีการแบบทำแบบนี้ก็ได้เกิด divergence ขึ้น แล้วก็เริ่มกลับตัวขึ้นมากลายเป็นแท่งเทียนคู่แบบนี้ในอีก time frame หนึ่งนะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ของการเทรด BB Spike นะครับ อันนี้มารินไม่ได้ใช้ก็เลยขอบอกเป็นคอนเซปต์แล้วก็ความเข้าใจพื้นฐานที่พื้นฐานพฤติกรรมการซื้อขายที่มันทำให้เกิดกลยุทธ์นี้แล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจแบบพฤติกรรมซื้อขายพื้นฐานไป ส่วนอันที่ 9 อันสุดท้ายนะครับ เราเรียกว่า build up นั่นเองนะครับbuild up เนี่ยก็จะเป็น advanced breakout นิดนึงนะครับ advanced breakout เป็นการลดความเสี่ยงของ breakout อีกทีหนึ่งสมมติว่าราคาเนี่ยมันกำลังจะ break เป็นอะไรกันแนวต้านมาเอาแนวรับมาแล้วกันเนาะ <laughs> สมมุติว่าราคากำลังจะ break แนวรับใช่ไหมทีเนี้ยพอราคามันเบรกแนวรับตุ้มไป แน่นอนว่าถ้าเราเข้า sell ตรงนี้ หรือว่า setup ของเราเนี่ยไปเข้า sell ตรง retest อ่ะแล้วก็ sell stop loss เราจะอยู่ตรงไหน ข้างบนใช่ไหมครับ ก็คือ swing high ล่าสุด เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ควรจะไปเกิน high เดิมถึงจะอยู่ในเทรนขาลงในฝั่ง sell ของเราได้นะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมีรายละเอียดนิดนึงก็คือถ้าเราจะลดความเสี่ยงได้เนี่ย เราลองดู build up นิดนึงนะครับ build up เนี่ยก็คือเคยเห็นไหมเวลาราคามันลงมาเนี่ย มันจะทำอะไร หลาย ๆ ครั้งมันก็จะทำแบบ descending triangle ใช่ป่ะ ก่อนที่ราคาจะจ่อเบรกลงไป หรือบางทีเนี่ยราคาก็ลงมาแล้วเด้งทีนึงทำท่าเหมือนจะขึ้นเลยนะ ตรงนี้มีแท่งเทียนกลับตัวด้วย เออ ดูเทรนให้ดีนะ ถ้าเทรนเป็นขาลงระวังให้ดีนะครับ อ่ะ แล้วก็กลับลงมาเบรกตู้มลงไปอีกทีหนึ่ง เอ้า กลายเป็นว่าเราไป buy ตรงนี้โดน stop loss และเราก็ไม่ได้ทำอะไรด้วย เห็นแต่ราคามันวิ่งไป นี่เขาทิ้ง key สำคัญไว้ให้นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า build up บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาเป็นแบบsingle นะครับ บางทีมันอาจจะมาเป็นแบบ sideway จ่ออาจจะเป็นแบบสามเหลี่ยมชี้ลงหรือ sideway จ่อก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก่อนที่มันจะเบรกไปเนี่ยทำให้การวาง stop loss ที่เราต้องไปวางที่ high เดิมเนี่ย เราสามารถเอามาไว้ตรงข้างบน build up ตรงนี้ได้ด้วยนะ เออ มันก็มือเหมือนกับการที่ราคาทำ base ทิ้งไว้ใช่ป่ะ เริ่มไปเห็นไหมเริ่มทฤษฎีต่างๆ มันจะเริ่มสัมพันธ์กันในตัวมันเองแล้ว เพราะมันอยู่บนพื้นฐาน price action ทั้งหมดเลย มันจึงสัมพันธ์กันนะครับ อ่ะ เราก็สามารถลดความเสี่ยงลงจาก stop loss แบบโห ต้องตั้งต้อง 1,000 จุดเนี่ย เราก็เหลือแค่แบบว่า 200 จุด ความเสี่ยงน้อยลงไหมแล้วจาก TP ที่ต้องวางเท่าเดิม 1,000 จุด จาก risk reward 1 1 ต่อ 1 กลายเป็น risk reward 1 ต่อ 5 เห็นไหม มันเพิ่ม risk reward ของเรามากขึ้น ลดความเสี่ยงของเราให้น้อยลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไปสังเกตดู build up เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ ลักษณะนะ บางทีถ้าเราดูบน time frame ใหญ่ ๆ อย่างของมารินอ่ะ ดู 4 ชั่วโมง ดู daily ใช่ไหม บางทีเราก็จะดูเป็นแท่งเทียนเลย สมมติว่ามันเทลงมา แล้วก็เทลงมา แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีแบบเหมือนทิ้งไว้ทีนึงอ่ะทำเป็นจะขึ้น แล้วก็เทลงมา เทลงมา แล้วราคาเนี่ยมันเบรกลงไปใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยตรงซ้ายมืออ่ะมันมีแนวรับที่มันถูกเบรกเป็นแนวต้าน แล้วเราก็จะรอราคามันกลับมา retest ตรงเนี้ย เนี่ย อย่างถ้าสมมติว่ามารินเข้า sell ตรงนี้ใช่ไหม จากที่จะวาง stop loss ข้างบนนู้นน่ะ เราก็จะเอามาวางไว้แบบเหนือ build up ตรงนี้แทนนะครับ มันก็จะลดความเสี่ยงลง แล้วก็เพิ่ม risk reward ของเรามากขึ้นด้วย ถ้าราคามันขึ้นไปก็ stop loss แต่ถ้ามันไม่ขึ้นมันลงไปเนี่ย เราก็ take profit เราก็ไม่ต้องไปวางแบบไกลมากเพื่อให้ได้ risk reward ที่มันระยะกว้างพอกับ SL มันวิ่งไปแบบ ลองกะระยะดูอ่ะให้เข้าใจมากขึ้นก็คือเหมือนกับแบบถ้าเสาเรายาวแค่เนี้ย เราก็ต้องแบบหา ถ้าจะเอา risk reward แบบ1 ต่อ 2อ่ะ เราต้องเพิ่มไปอีกต้อง2เสาเนี่ยใช่ไหม นึกออกไหม คือราคามันจะต้องวิ่งไกลขึ้นเพื่อให้ได้ risk reward ที่มันครอบคลุมกับ stop loss แบบ 1,000 จุดอะถ้า stop loss 1,000 จุดอะจะเอา 1 ต่อ 2อะก็ต้องให้ราคาวิ่งลงไปต้อง 2,000 จุด แล้วราคากว่าจะวิ่งลงไปถึง 2,000 จุดอะบางคู่มันก็ไม่ได้วันเดียวจบถูกไหมครับ แต่ว่าถ้า stop loss เรามันสั้นลงมันเหลือ 200 จุด มันวิ่งไป 400 เราก็ได้ 1 ต่อ 2 แล้ว นึกออกไหมมันก็จะถึง TP ถึง target เรา แล้วก็ได้ risk reward ที่ไวขึ้น ความเสี่ยงในการถือยาวๆ มันอาจจะน้อยลงก็ได้นะครับอันนี้ก็ไปคำนวณกับเรื่องของ position sizing ด้วยก็จะดีนะครับ โอเค ครบแล้วทั้ง 9 คอนเซปต์การเทรดไหนลองบอกมาซิว่าชอบคอนเซปต์การเทรดแบบไหนบ้าง หรือว่ามีใครเทรดด้วยคอนเซปต์แบบไหนอยู่ ลองเอามาแชร์ให้ฟังหน่อยนะครับ ส่วนตัวของมารินชอบเทรดแบบ break retest เป็นส่วนใหญ่ จริงๆ ลองมาแบบเกือบหมดแล้วล่ะ ก็จะมีที่supply touch เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็ BB spike เนี่ยไม่ได้ใช้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ indicator ในการเทรดมาอยู่แล้วนะครับแล้วของเพื่อนๆนักเทรดล่ะ ใช้กลยุทธ์ไหนในการเทรดบ้าง เอามาแชร์กันได้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ